รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์นี้เรามีข่าวสารพิธีเจริญพระพุทธมนต์มหาสมัยสูตรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ที่พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรี บริเวณหน้าผาแกะสลักพระใหญ่พระพุทธปุญญคีรีศรีสุวรรณภูมิตำบลอู่ทอง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์มหาสมัยสูตร โดยมีพระธรรมพุทธิมงคลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระพรหมเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบวงสรวง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียน108เล่มในอ่างน้ำมนต์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพุทธศาสนิกชนทั่วไป และพระภิกษุสงฆ์จำนวน 599 รูปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์มหาสมัยสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลการสวดมหาสมัยสูตรเป็นพระสูตรที่มีเนื้อหาว่าด้วยการชุมนุมใหญ่ของเทพพยดาทั้งปวง นิยมนำมาสวดในงานมงคลสำคัญ และระหว่างการสวดจะมีการทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์มหาสมัยสูตร เพื่อใช้เป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ในพิธีนี้
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้มาอยู่ที่พุทธมณฑลสุพรรณบุรี หรือที่หน้าองค์หลวงพ่อใหญ่อู่ทอง วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร พระธรรมพุทธิมงคลนะครับ ได้จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์มหาสมัยสูตรขึ้นมา ที่บริเวณ หน้าพระใหญ่อู่ทองแห่งนี้ การสวด มหาสมัยสูตรเนี่ย ก็เป็นความเชื่อ ที่เป็นแนวทางปฏิบัติมาตั้งแต่พุทธกาลนะครับว่าในสมัยพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์เนี่ยจะมีการสวดมนต์เพียงหนึ่งครั้ง โดยสวดมนต์ในช่วงที่ต้องการความมีมงคลอย่างมากนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องประชาชนให้มี สิริมงคลกับตัวเองเนี่ยก็เลือกสวดอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ ตามที่ ได้เคย บอกกล่าวกันมาเนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเนี่ยจะสวดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าที่นี่ครับทางวัดป่าเลไลวรวิหารตั้งแต่มาสร้างพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือพระใหญ่อู่ทองเนี่ย หลวงพ่อเล็กหรือพระธรรมพุทธิมงคล ก็ได้เคยจัดสวด มหาสมัยสูตรเนี่ย มาแล้วหลายครั้งนะครับ ก่อนที่ผมจะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หยุดไปในช่วงที่มีโควิดระบาด ปีนี้นะครับก็กลับมาสวดอีกครั้งหนึ่ง โดยการนิมนต์พระ 500 รูปนะครับ มาร่วมสวด พระ 500 รูปวันนี้มาจากทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี มาสวด พระพุทธมนต์มหาสมัยสูตรนะครับ ที่บริเวณ หน้าพระใหญ่อู่ทองแห่งนี้ โดยเลือกเอาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เนี่ย แล้วทาง วัดป่าเลไลวรวิหารเนี่ย ก็คิดว่าในปีต่อๆไปนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักเนี่ย เรามามอบความรักส่งความสุขให้กันด้วยการสวด มหาสมัยสูตรที่บริเวณหน้าพระใหญ่อู่ทองแห่งนี้ ปีหน้าจะมีการจัดอีกนะครับ คิดว่าจะจัดทุกปีถ้าไม่ติดขัดในเรื่องอะไร ไม่ติดขัดเรื่องโรคระบาดโควิดเหมือนอย่างที่ผ่านมา หรือมีข้อห้ามต่างๆ เราจะมีการสวดมนต์ที่นี่ครับ สวดมนต์ที่เป็นเรียกว่ามหามงคล และมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ จำนวนถึง 500 รูปนะครับ ที่มาร่วมสวดด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับในปีนี้ครับ ปีแห่งความ วันแห่งความรักนะครับ แล้วว่าปีนี้เมื่อเช้านี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็จัด ทำบุญเมืองนะครับ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ตอนสายๆเราก็บวงสรวงเจ้าพ่อหลักเมืองเมืองสุพรรณเย็นวันนี้ผมได้มาที่ หน้าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่อใหญ่อู่ทอง เพื่อมาสวดพระพุทธมนต์มหาสมัยสูตร ท่านที่พลาดในครั้งนี้นะครับ ปีหน้านะครับ ติดตาม ข่าวคราวนะครับ จากวัดป่าเลไลวรวิหาร ซึ่งหลวงพี่ที่เป็นผู้จัดเนี่ยท่านบอกแล้วว่าท่านตั้งใจจะจัดนะครับ หลวงพ่อเล็กนะครับ พระธรรมพุทธิมงคล ท่านตั้งใจจะจัดทุกปีนะครับ สวดมหาสมัยสูตร โดยเบื้องต้นก็คิดว่าวันที่ 14 เนี่ยเหมาะสม 14 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้หลายท่านอาจได้ชมผ่านทางสื่อต่างๆนะครับ จะได้เห็นถึงความมีมงคล ที่ท่านได้มองเห็นพี่น้องพุทธศาสนิกชน แล้วก็พระภิกษุสงฆ์จำนวนมากนะครับ ครึ่งพันเนี่ยได้มารวมตัวกันอยู่ที่พุทธมณฑลสุพรรณบุรี เพื่อสวดมหาสมัยสูตรนะครับ ปีหน้าท่านที่พลาดนะครับ ปีหน้าอย่าลืมนะครับ ติดตามข่าวสาร แต่มาร์กไว้ก่อนเลยจำง่ายๆนะครับ วันวาเลนไทน์ปีหน้าเนี่ยถ้าท่านใดอยากมีมงคลมาร่วม สวดมนต์มหาสมัยสูตรกับพี่น้องชาวสุพรรณบุรี ที่พุทธมณฑลสุพรรณบุรี ลงนัดไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับขีดเครื่องหมาย ลงนัดตัวเองไว้ล่วงหน้านะครับแล้วติดตามข่าวสารอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยว ทางวัดป่าเลไลเนี่ยก็คงใกล้ๆก็จะแจ้งข่าวสารไปอีกครั้งหนึ่งครับอยากเชิญชวนทุกท่านได้มา กราบไหว้นะครับพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่อใหญ่อู่ทองและมาร่วมสวดมนต์ มหาสมัยสูตรด้วยกันนะครับ14 กุมภาพันธ์ปีหน้าจะมีอีกครั้งหนึ่งครับ
108 1,009เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ